สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้นะฮะอยู่กับ Mercedes-Benz E สองสามศูนย์ เครื่อง สองจุดสาม เบนซิน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผมนะครับ ปีตามที่เลขของบริษัทเต็นท์เราเลยนะฮะ แล้วก็สีเนี่ยผมขอบอกสีก่อนนะครับ ในกล้องเนี่ยอาจจะดูยากไปหน่อย สีจะออกประมาณสี เขียวเขียวน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้เขียวเขียวน้ำเงิน เขียวเขียวดำ อะไรอย่างนี้แล้วแต่คนจะเรียก สีมันออกแบบเขียวจากัวอะไรประมาณนี้ นะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นคันที่พี่พันธ์บังคับราคามา แต่ผมก็ไม่ได้อยากขายราคานี้ เพราะผมบอกตรงก็เสียดายนะครับ เพราะรถคันนี้ มาแบบว่ามาพร้อมเลยนะ เป็นรถที่ ลูกค้าเนี่ยเอาไปทำเรื่อยๆนะครับทำจนดีทำจนสามารถ ต้องพูดว่า ขับใช้งานชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยได้เอา E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ ของผมไปแล้วปี สิบเอ็ด ที่ ผมเคยให้ดูนะครับ แล้วก็เอาคันนี้มาเทิร์น ซึ่งเขาทำไว้พร้อมมากนะครับ คันนี้บอกไว้ตรงนี้แล้วกันว่าแสนกว่าบาทนะครับ แต่พร้อมใช้งานเลยนะ เดี๋ยวเราไปเช็คกัน ไฟหน้า ไฟหน้าสองอันเนี่ยด้านหน้าเนี่ยใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายหรือทำรังอยู่ด้านในนะครับ ไม่ต้องขัดอีกแล้ว แล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้านล่างก็เหมือนกันใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ ซี่ๆตรงเนี้ยอยู่ครบหมดเลย ไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะ แล้วก็มาที่ กระจังหน้า ครบเป๊ะหมดเลยนะ ไม่มีแตกหักเลยสักอันนะครับ อาจจะมีความแบบ ไม่ได้ดำเมี่ยมเหมือนเมื่อก่อน แต่ทุกอย่างก็คือครบหมดเป๊ะ โครเมียมอะไรเงี้ยเงาวิ้งเลยนะฮะ อีกจุดหนึ่งก็คือสองอันจุดนี้ที่ผมบอกสามารถถอดออกมาได้ ยังอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีใส่กาวไว้นะ แล้วก็ไฟ ไฟด้านหน้าเนี่ยใสไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายทำรัง หรือตายอยู่ด้านในนะครับ ที่จริงอ่ะสามารถให้ใสกว่านี้ได้ นะครับ แต่ว่า อาจจะต้องต้องไปซื้อของเทียมมาให้ นะครับ อันนี้ก็คือใสที่สุดของยุคนี้แล้ว อันนี้เป็นไฟเดิมจากโรงงาน นะครับ โอเค แล้วก็ไปดู ล้อกัน อันนี้เป็นล้อเดิมของเขานะ ล้อสเปคเดิมๆเลยนะครับ ก็สภาพสภาพดีนะครับ ถือว่าสภาพดีระดับหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบล้อลายแบบนี้มากๆนะ แต่พอเราอายุมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เห็นล้อลายห้าก้านลายสปอร์ตมาเยอะแล้ว สุดท้ายเนี่ยก็จบด้วยลายนี้ก็เป็นอะไรที่คลาสสิกหรือดูดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปก็มาดู body กันโป่งเนี่ยทรงยังเป็นทรงของเขานะครับ ยังเป๊ะอยู่เลย ไม่มี ไม่มีบุบนะครับ ไม่มีเบียดเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับ Elegant ยังอยู่นะฮะ Elegant จำตัวที่แล้วได้ไหม ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ อันนั้นอ่ะเป็นตัวอวังกาศ นะครับ อันนี้เป็น Elegant นะฮะ โครเมียมอะไรเนี่ยเป๊ะ มุมเมิมอะไรเนี่ยไม่มีหลุดออกมาเลย แล้วก็กาบอะไรอยู่ครบไม่มีแตกหักครบหมด โครเมียมนี่เป๊ะเลย เป๊ะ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 นะครับ กาบอยู่ครบไม่มีแตกหัก แม้กระทั่งอันเนี้ยของเดิมๆก็ยังอยู่นะ นะฮะอยู่ครบหมดเลยโอเคแล้วก็มาที่นี่กันบ้าง กระจกมองข้างเนี่ยมีเบียดมานิดนึงตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ ดี ไอ วาย เก็บงานเองนะฮะ แต่ว่าทรงขีดๆอะไรเงี้ยยังไม่เสียเลย ร่องอะไรต่างๆยังอยู่ครบหมดนะ ขออนุญาตเปิดประตูให้ดู กรึบ กรึบมากนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่อยากลองประตูอันนี้ ถ้าผมก็ไม่รู้นะว่า จะยังไง แต่ผมก็ควรจะบอกคุณอย่าไปทำอย่างนี้ ผมเห็นบางคนมาลองประตูอย่างนี้ ลองยังไงคุณก็ไม่มีวันรู้หรอก สิ่งที่คุณต้องลอง คุณต้องเปิดประตูฟังเสียงเอานะครับ คุณมาลองอย่างเงี้ย ผมเห็นมีคนมาลองรถที่เต็นท์เนี่ย ผมไม่กล้าบอกเขาว่าพี่ครับ ลองอย่างเงี้ย พี่ไม่มีวันรู้แน่นอนนะฮะ ต่อให้รถแม่งกระเด็นคว่ำมาแค่ไหนพี่ก็ไม่มีวันรู้ การลองคือคุณต้องเปิดประตูอย่างนี้ อย่างนี้คือผิดนะฮะ โอเคนะครับ ไปต่อ แล้วก็โครเมียมเหล็กอะไรเงี้ยเป๊ะหมดเลยนะครับ เป๊ะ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  ยาวไปถึงด้านนู้นเลยนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีใส่กาวไว้ แล้วก็มาถึงไฟท้าย ไฟท้ายนี่แดงก่ำเลย แดงก่ำใส่กิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกลายงา โลโก้ อี สองสามศูนย์ ยังอยู่ครบ โลโก้เบนซ์ยังอยู่ครบ ตรงนี้พลาสติกปกติสิ่งที่จะต้องแตกหักคือตรงนี้ อันนี้ไม่มีแตกหักแต่ว่าเก็บสีมานะครับ แล้วก็สีเริ่มลอกแค่นั้น แต่ไม่ได้ลอกแบบซีดนะฮะ จะมีลอกตรงมุมๆตรงนี้นะฮะ นอกนั้นสภาพดีหมด โอเค แล้วก็ไฟด้านสองด้านนี้ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงทำรังหรือตายด้านใน ผมอยากจะย้ำตรงแมลงเพราะว่า ผมรู้สึกบางครั้งมันมันขัดใจไง เวลามียุงไปตาย ในไฟรถ มันรู้สึกเชื่อแม่งเอาออกยากว่ะ กูต้องทำไงถึงจะเอาออกได้วะ มันไม่สวยเลย ทั้งๆที่คุณต้องดูขนาดนี้คุณถึงจะเห็น นะ ต่อให้คุณดูอย่างเงี้ยไม่เห็น แต่สำหรับผมมันขัดใจนะฮะ โอเค ต่อไปจะเปิด เปิดท้ายให้ดู คุณจะเห็นว่าไฟตรงนี้ยังอยู่ พลาสติกไม่มีแตกหักนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้นะครับ ภายในตรงนี้ของเดิมยังอยู่ครบหมด ยังอยู่ครบหมดนะครับ ตรงนี้เปิดมาปุ๊บ แล้วก็ยางอะไหล่มีให้นะครับ นี่อันนี้คุณจะเห็นชัดมาก นะฮะ รอยอาร์คอะไรอยู่ครบหมด อุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ โอเคเยี่ยม มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ นะ แล้วก็จุดพลาสติกนะครับ พลาสติกตรงนี้ไม่มีสึกหรอเลยนะครับ ไม่มีสึกหรอ อาจจะมีรอยขนแมวตรงนี้หน่อยนะ พวกนี้ พวกด้านล่างเนี้ย แต่ตรงนี้ไม่มีสึกหรอเลย ไม่มีสักนิดเดียว นะครับ โอเค แล้วก็ป้ายนี้ยังอยู่ครบ โอเคครับ ปึ๊บ ไปกันต่อ ที่ฝาถังน้ำมัน เปิดมานะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆยังอยู่ที่เคลือบอะไรต่างๆ อาจจะมีแตกแตกหักร้าวไปบ้างนะ พวกสีดำๆที่เคลือบอะไรเงี้ย แต่สติกเกอร์อะไรยังอยู่ให้คุณเห็น ไว้ดูต่างหน้านะฮะ โอเคครับ กรึบครับผม อ่ะแล้วก็ มาดูกาบนะครับ กาบ พลาสติกกับโครเมียมอะไรต่างๆเนี่ย เงาวิ้งเลยนะ ไม่เคยถูกถอดออกมาหรือแตกหักใส่กาวเงาวิ้ง หมดเลยทั้ง หนึ่ง สอง สาม ชิ้น Elegance ยังอยู่ไฟมุมตรงนี้ยังอยู่ข้างนู้นอยู่ครบหมด นะฮะ แล้วก็กระจกด้านนี้ครับ ไม่เคยโดนเบียดมานะครับ อาจจะแบบว่ามีกระตุกนิดนึง เดี๋ยวผมจะดูให้นะฮะ แล้วตรงเนี้ย ทรง detail อะไรต่างๆยังเป๊ะอยู่ร่องอะไรยังอยู่ครบหมด โอเค ทรงโป่งอะไรต่างๆเนี่ย ทรงเป็นทรงเลยนะ ทรงเป็นทรงหมดเลยนะครับ แล้วก็ บางครั้งบางคนอาจจะเข้าใจว่าโป่งเนี่ยสามารถทำได้ ใช่ครับทำกันได้ แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราลองลูบดูเนี่ย หรือเราเราได้เห็นทุกวันเนี่ย เหมือนคุณมีความถนัดด้านใดด้านหนึ่งที่คุณเห็นทุกวันเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าอะไรอะไรใช่อะไรไม่ใช่ อย่างนี้คือเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่า ครับก็ บางคนก็อาจจะเห็นว่าผมเปลี่ยนผมทรงผมใหม่นะฮะ ผมมีอะไรจะยอมรับ ความจริงผมเพิ่งอายุแค่สิบห้า พรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนแล้ว โอเค มาที่ตรงนี้กัน แผงประตูนะฮะ ลำโพงพลาสติกอะไรไม่มีแตกหัก นะ แล้วก็ หนังอะไรอยู่ครบ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ลายไม้อยู่ครบ ไม่มีแตกหัก พลาสติกไม่มีแตกหัก มือเปิดอะไรเงี้ยใช้งานได้หมด ไม่มีลอกเห็นกระดูกเหลืองๆด้านใน ลายไม้อะไรยังอยู่ครบ memory ปรับ เบาะไฟฟ้าอะไรเงี้ยยังอยู่ครบหมด นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมทุกคนคงยังจำได้นะครับ เวลาปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ย อย่าไปปรับยาวเกินไป หรืออย่าปรับแบบว่าจนเขาสุดจนไปไม่ไหว เดี๋ยวจะตกร่อง แล้วก็เดี๋ยวฟิวจะขาดจะมีปัญหาอะไรอีก นะฮะ อันนี้พูดจากการที่ รถพังมาหลายคันแล้วนะครับ ที่เจอด้วยตัวเองด้วยนะฮะ โอเคครับ แล้วก็มือจับตรงเนี้ย มือจับตรงเนี้ยไม่มีฉีกขาด แต่ว่าลายมันเริ่มหายเว้ย ลายมันเริ่มหายไปเกิดจากการจับบ่อยๆนะครับ นี่คือตัวอย่างของลายหายนะฮะ โอเค อยู่ครบเป๊ะเป๊ะลำโพงไม่มีแตก ไม่มีฉีกขาดเลย ไม่เคยถูกถอดออกมาเลยสักนิดเดียว เยี่ยมมาก โอเคครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เชิงบันไดเนี่ย เออเหล็ก เหล็ก Mercedes-Benz เนี่ย cover อาจจะไม่อยู่ อันนี้เป็นของแต่งของเขาแล้วนะครับ ที่เขาติดมาลูกผมไม่ได้ติดให้นะครับ ลูกค้าติดมาเอง อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาพูดคอนโซลหน้ากัน มาดูคอนโซลหน้านะจุดสำคัญก่อนเลย ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับแต่ว่าคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีรอย รอยรอยขาดตรงนี้ตรงนี้สองจุดนี้นะฮะฝั่งนี้จะมีสองจุดนี้ ด้านล่างเนี่ยที่ผมลูบเอาเนี่ย ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหักเลยนะครับ สภาพดีแล้วก็มาอีกทีจะมีตรงจุดนี้ กับจุดนี้นะครับมันขาดขาดไม่เยอะมากนะฮะก็คือไม่ได้น่าน่าเกลียดขนาดแบบขาดขนาดนี้เลยนะมันนิดๆหน่อยๆ นะครับนอกนั้นสภาพดีหมดนะแล้วก็เป็น แอร์แบ็กด้วยคันนี้มี แอร์แบ็กให้อันนี้ แอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยที่เขาครอบไว้เนี่ย เพื่อรักษาพวงมาลัยนะฮะเพราะพวงมาลัยเนี่ย คือคือมันไม่ได้ฉีกขาดน่าเกลียดแต่มันมันถลอกอะไรประมาณนี้นะฮะก็นะสภาพหนังอะไรก็ดีนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดีหมดจะมีแค่พวกเนี้ยที่มีเริ่มลอกหน่อยนะฮะซึ่งลูกค้าเขาก็ใส่ไว้เพราะว่าไม่อยากให้มันมีปัญหามากกว่านี้นะครับก็ผมก็ต้องบอกพวกคุณเพราะวันหนึ่งพวกคุณก็ต้องถอดออกก็ต้องเห็นนะฮะโอเคครับแล้วก็ อันนี้นะครับ แอร์ช่องแอร์นะครับไม่มีแตกหักเลยตรงนี้ปรับได้ปกติจะมีล้าวๆหน่อยตรงนี้นะ แล้วก็มีไฟ อะไรเงี้ยเปิดได้ปกติหมดนะครับปุ่มอะไรเงี้ยใช้งานได้หมดนะปรับระดับปรับอะไรอย่างนี้แล้วก็เบรกเบรกมือนะฮะตรงนี้ก็ลูกค้าซ่อมมาให้แล้วมันมันหลุดลงมาแต่ลูกค้าเขาซ่อมด้วยตัวเขาเองก็อาจจะมีกาวบ้างนิดๆหน่อยๆนะตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะให้ดูคอนโซลหน้าแบบชัดเจน คือตรงนี้นะครับตัวอักษรอะไรต่างๆไม่มีลอก แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นช่องแอร์อะไรเนี่ยไม่มีแตกหักเลยด้านล่างก็ไม่มีแตกหักลิ้นชักเหรอ ลิ้นชักใช้งานได้ปกติ นะใส่แก้วได้ดูดิภายในสะอาดมากเอี่ยมเหมือนป้ายแดงเลยนะ โอเคนะหนังตรงนี้อะไรเงี้ยสภาพดีหมดนะครับ แล้วก็เรามาดูที่ช่องแอร์ตรงกลางกันใช้งานได้ปกติ ลายไม้อยู่ครบเป๊ะไม่มีแตกหักใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็อันนี้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะทุกคน เป็นแอร์ออโต้นะก็เวลาจะใช้ก็กดตรงนี้เอา นะครับก็เดี๋ยวผมจะหรี่เสียงแอร์หน่อยนะเดี๋ยวมันจะเข้ากล้อง โอเคนะครับช่องแอร์นะก็ไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเลย นะครับด้านนี้เนี่ยอาจจะอาจจะแข็งหน่อยเวลาปรับนะฮะแล้วก็มาดูตรงปุ่มปุ่มตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มไฟฉุกเฉินที่เลือนลางหน่อย นะครับแล้วก็ตัวอักษรอะไรครบเป๊ะหมดเลยนะฮะแล้วก็วิทยุเนี่ยที่ใส่ซีดีเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็เป็นของใหม่นะของใหม่ลูกค้าติดมา อันนี้เนี่ย ยังไม่มีแห้งกังจนแตกหักนะครับ อันนี้ที่จุดบุหรี่ อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้า นะครับก็อันนี้ปุ่มกระจกไฟฟ้าเนี่ยไม่มีแตกหักนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยพลาสติกอะไรตรงเนี้ยไม่มีแตกหักไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็หัวเกียร์กระจกอะไรตรงเนี้ยไม่มีแตกหักตรงตรงหนังตรงเนี้ยเนี่ยอาจจะมีลอกๆบ้างนะครับลอกๆบ้างนิดหน่อยแต่ถามว่าคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างเป็นไงเขาทำมาหมดแล้วทำเหมือนป้ายแดงเลยทำพร้อมใช้งานเลยนะฮะแล้วใครที่คิดว่าจะหาเบนซ์เนี่ย ไปเก็บเนี่ยสำหรับคันนี้คุณอย่าไปเก็บเลยนะครับให้คนที่เขาจำเป็นจะต้องขับรถไปพบลูกค้า ขับไปคุยงานดีลงานอะไรต่างๆเนี่ยให้เขาไปดีกว่าคันนี้เน้นใช้งานไม่เน้นเก็บนะฮะสวยก็ระดับหนึ่งระดับกลางๆยังไม่ที่สุดนะครับใครที่คิดว่าจะเอามาเก็บจะไปหาอะไรเพิ่มเนี่ยยังไม่ต้องดีกว่าให้คนที่เขาเน้นใช้งานไปดีกว่านะครับสำหรับไอเดียผมตอนนี้นะ นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกัน นะครับ ด้านบนก็อันนี้ไฟไฟไม่ติดนะไฟไม่ติดแล้วผมต้องประคองตรงนี้ไว้เพราะว่ามันมันมันห้อยนะฮะ ไฟข้างในไม่ติดแต่กระจกไม่มีแตกหัก ด้านนี้ด้านนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องจับไว้อย่างนี้นะครับ ไฟไม่ติด อันนี้หลุดแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะติดกาวให้นะ ก็มีลูกค้าหลายรายนะที่ไม่ได้ดูเราแล้วถามว่าทำไมไม่ไม่ทำรถมาให้พร้อมเลยสำหรับผมเนี่ยต่อให้คุณบอกไงผมก็ไม่ทำนะผมไม่มีวันทำให้พร้อมนะฮะพวกคุณต้องมาเห็นก่อนแล้วพวกคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยจะให้ทำตรงไหนบ้างไม่ต้องตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนเนี่ยบางจุดเขาไม่อยากให้ทำอันนี้เรื่องจริงบางคนเนี่ยเฮ้ยพี่ตรงเนี้ยผมขอเอาเป็นสีเดิมๆดีกว่าบางคนไม่ต้องการเราก็ไม่ทำบางคนต้องการโอเคไฟแนนซ์ผ่านเราทำให้นะคุณอาจจะไม่คิดอะไรแต่ผมแม่งคิดไงว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณแม่งเสียความรู้สึก อะไรประมาณนี้ผมก็เลยต้องทำอย่างนี้ต้องบอกคุณให้หมดบางคันลดราคาไม่ได้ก็ลดไม่ได้บางคันลดได้ก็ลดได้บางคันโปรโมชั่นได้ก็โปรโมชั่นได้บางคันดอกเบี้ยพิเศษได้ก็ดอกเบี้ยพิเศษได้ บางคันไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆนะฮะประมาณนี้ ไฟอย่างนี้ติด ติดหมดนะฮะใช้ได้นะก็ปิดไว้ซะโอเคพลาสติกอะไรยังอยู่ครบอยู่ครบเนี่ยไม่ใช่มาจากผมนะมาจากลูกค้าเขาซื้อมาใส่เองนะอันนี้ของลูกค้าซื้อมาใส่เองเลยจะมีจุดที่ลูกค้าไม่ได้ซื้อมาใส่คือจุดไหนรู้ไหมทุกคนต้องไปดูฝั่งนู้นถึงจะเห็นมันจะมีตรงเนี้ยเดี๋ยวจะค่อยให้ดูทีหลังก็ได้ ตรงนี้จะมีฝาเขียนไว้ว่า เอส อาร์ เอส Airbag แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะ ดี ไอ วาย ทำให้เองนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคแล้วมีอะไรต้องให้ดูอีกนะก็อันนี้เปิดใช้งานได้ปกติ นะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็จับตรงนี้ไว้ นะฮะจบ นะครับเบนซ์คันนี้ผมอยากให้ไปถึงมือคนที่อยากได้เบนซ์มากแต่ว่าเราเนี่ยดันมีภาระเรื่องครอบครัวลูกเมีย นะฮะเราเลยจำเป็นจะต้องหารถคันอื่นซึ่งหลายคนคิดว่าเบนซ์เนี่ยต้อง สองสาม แสนบางคนบอกว่า สองสาม แสนก็ถูกแล้วแต่สำหรับบางคนเขาก็บอกว่ามันถูกจริงถูกจริงแต่ว่า ทางบ้านเรายังไม่พร้อมทางการเงิน ซึ่งคันนี้มาแล้วแค่แสนกว่าบาท นะผมกำลังตามหาคนคนนั้นอยู่ว่า คนที่อยากได้เบนซ์จริงๆเนี่ยเพราะผมเคยเจอมาหลายคนแล้ว คนที่มาเจอเบนซ์ของผมในราคาที่ราคาที่ถูกอะ ในราคาที่เขาเอื้อมถึง ซึ่งถ้าตามที่เราตั้งปกติ เขาไม่สามารถซื้อได้ การที่เขาจะลงทุนกับรถคันหนึ่งอะเขาเอาไปให้ลูกเมียเขาดีกว่า ไปให้ลูกเรียน เอาไปให้ภรรยาเปิดร้านขายของ แต่ถ้าพอมาถึงราคาระดับหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยกูสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ลำบาก ซึ่งกูอาจจะลำบากอยู่แล้ว แต่กูจำเป็นต้องใช้รถอยู่แล้ว แต่ ราคาขนาดนี้แทนที่เขาอาจจะไปซื้อรถ ที่เขาไม่ได้ชอบนะ แต่เขามาเจอรถยุโรปที่ สภาพดันได้ นะครับ เขาอาจจะไม่ต้องแบบให้สวยจ๋าขอให้ขับไปได้ เครื่องเกียร์แอร์เย็นสบายเงี้ย ราคาแสนกว่า นั่นแหละคือคนที่ผมตามหาตอนนี้ พวกคุณอยู่ไหนครับ รีบมาเอาคันนี้ นะฮะ โอเค ต่อไปเราจะไปข้างหลังกันด้วย นะฮะ ก็ ตรงนี้นะครับ รอยขีดข่วนรอยฉีกขาดไม่มี ลายไม้ไม่มีแตกหักอยู่ครบเป๊ะ พลาสติกอะไรไม่มีแตกหัก มือจับอะไรต่างๆ ไม่มีถลอกไม่มีลอกเห็นกระดูกเหลืองๆด้านใน ลายไม้อะไรไม่มีแตกหัก ปุ่มกระจกไฟฟ้ายังอยู่ครบ อยู่ครบ หนังอะไรต่างๆ อยู่ครบ อยู่ครบหมด อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่ ปกติจะต้องมีสนิมขึ้น นี่สะอาดมากนะฮะ โอเคใช้ได้ ครบเป๊ะ ไฟมีปะ ไฟ ไฟมี แล้วก็ยังติด มีสีเดิม กระจกเดิมนะครับ แล้วสุดท้าย เหล็กตรงนี้ ยังอยู่ครบนะครับ ก็เยี่ยมมาก นะครับ สภาพเบาะเนี่ย ใหม่กิฟ อาจจะมีริ้วรอยความเหี่ยวย่นบ้างนะครับ แต่การฉีกขาดอะไรไม่มีเลย แล้วก็ขอแล้วก็โทนสีโทนเดิมไม่เคยพ่นมา ไม่มีห้อยเลยทั้งสองด้าน แล้วก็แอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะครับ ฝาตรงนี้ยังอยู่ครบเป็นของเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้ให้ดูหน่อย ส่วนตรงนี้ผมจะแก้ให้นะ เพราะมันเอียงนะครับ มันเอียง นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะ ใช้งานได้ปกติ จะมีแค่ตรงนี้เอียงเอียงนะ เปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้แบบนี้คุณก็บอก แต่ผมผมอยากจะแก้ไขให้คุณนะ คือให้มันตรงๆอ่ะ เข้าใจปะ ตรงๆแบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะแก้ให้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน นะ แล้วก็ บางคนอาจจะกังวลว่า เฮ้ย หัวหมอนผมหายไปไหน อยู่ข้างล่างนะฮะ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านหน้าเนี่ย กดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะลงนะครับ มันก็จะลงปึ้งไปเลยนะ โอเค ทุกอย่างพร้อมคุณเห็นหมดแล้ว เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนะ โอเค ทุกคน เบาะฝั่งนี้เนี่ยสวยมากกว่าฝั่งนี้นะโดยเฉพาะตรงนี้ นะครับไม่มีขาดโทนสีเดิมๆนะอาจจะมีริ้วรอยความเหี่ยวย่นบ้าง สักนิดหน่อย พลาสติกไอเนี่ยไม่มีแตกหัก นะครับ พลาสติกตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักทั้งสองด้าน ด้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก โอเคแล้วมาที่แผงประตู หนังอะไรตรงเนี้ย ไม่มีฉีกขาดเลยอาจจะมี รอยยับตรงนี้หน่อย นะครับลายไม้ไม่มีแตกหักตรงนี้ไม่มีแตกหักมือเปิดอะไร ใช้งานได้ โครเมียมเนี่ยไม่ฉีกขาดจนเห็นอะไรปะจนเห็นกระดูกเหลืองๆด้านใน หนังไม่มีขาดไม่เคยถูกถลกออกมาแล้วติดกาวใหม่ลายไม้อยู่ครบเป๊ะนะแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่อันนี้มีสนิมหน่อยนะฮะ ก็เมื่อกี้เจออันที่สวยมากคือไม่มีสนิมนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้หมด โอเคลำโพงอะไรไม่มีแตกหักผ้าอะไรต่างๆอยู่ครบเป๊ะ เยี่ยมเลยไอ้หนูใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันน้อง โอเคครับ เบาะด้านนี้เนี่ย เบาะด้านนี้สำหรับผมไม่สวยเท่าไหร่ เพราะตรงนี้จะมีรอยแบบ รอยรอยเหี่ยวย่นที่ลึกแต่ไม่ได้ขาดนะมันจะลึกๆหน่อยนะฮะมันจะลึกหน่อย นะครับแต่นอกนั้นสภาพดีโทนสีอะไรเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดมีแค่ความเหี่ยวย่นอย่างเงี้ยมันลึกหน่อยแต่ไม่ได้ขาดนะฮะโอเคครับแล้วก็แผงประตู อ่าลำโพงเนี่ยลำโพงด้านบนสุดเนี่ยไม่มีแตกหักนะ หนังสีน้ำตาลอยู่ครบรอยขีดข่วนไม่มีลายไม้อยู่ครบไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหัก แล้วก็มือเปิดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีถลอกลอกเห็นกระดูกด้านในพลาสติกไม่มีแตกหัก หนังอะไรอยู่ครบไม่มีฉีกขาดคุณเห็นไอ้ที่รูๆนั่นไหม ทุกคนทุกคนย้อนกลับไปดูไอ้นั่นเลยฝาฝั่งคนขับคุณจะเห็นว่ามันมีฝาพลาสติกอยู่แบบนี้นะด้านนี้ไม่มี แต่ผมจะทำ ดี ไอ วาย ให้คุณเองคุณไม่ต้องไปกังวล นะโอเคมาชิ้นกลางชิ้นกลางรอยขีดข่วนไม่มีนะครับแล้วก็ด้านล่างคุณเห็นด้านล่างใช่ไหมที่เป็นรูๆอ่ะ ที่เป็นไม่ใช่รูเป็นฝาปิดอันนี้ยังอยู่นะอยู่ครบทั้งสองด้านนะฮะ โอเคแล้วก็ผ้าอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดจะมีตำหนิ รอยนิดนึงอ่ามีรอยขาดนิดนึงนิดนึงตรงนั้นนะแล้วก็ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับซึ่งมันนิดเดียวผมถึงบอกไงว่าเฮ้ย ให้คนที่เขาอยากใช้งานจริงๆเอาไปใช้ซะ นะครับคนที่เขาไม่อะไรมากแต่เขา happy ที่ได้เบนซ์แบบนี้ครับ ส่วนใครที่อยากเก็บคุณรอก่อนใครที่อยากเก็บต้องไปคันนั้น สองห้าเจ็ด อวังกาศนั่นคือสุดยอดของ Mercedes-Benz เท่าที่ผมได้เคยสัมผัสมาเท่าที่ผมได้เกิดมาผมยังไม่เชื่อเลยว่าชีวิตนี้ผมจะเจอรถอะไรขนาดนี้ นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านนี้แล้วจะพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็จะจบการรายงานเพียงเท่านี้โอเคปะ เบาะด้านนี้เนี่ย มีรอยเหี่ยวย่น แถวนี้แถวนี้แถวนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นคนนั่งแต่ว่าถามว่าขาดไหมไม่มีขาดสีไม่มีซีดปีกเปิกไม่มีล้มนะครับ โอเคจบเพียงเท่านี้ไปดูห้องเครื่องกัน โอ้โห เปิดสบายมากแสดงว่าเปลี่ยน ทุกคนครับ พวกคุณแม่งโชคดี ไอ้พวกนี้ของใหม่ ทั้งคู่เลยนะครับ นะแต่ว่าผมจะบอกอะไรอย่าง อันนี้ไม่ใช่ของจากโรงงานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกให้นะไม้พวกนี้นะครับ เป็นของพื้นบ้านทำขึ้นมากันเอง โอเคครับ เรามาดูอย่างแรกที่ผมคิดว่าคุณควรจะดูคือฝา ฝาเนี่ยไม่มีโกง ไม่มีคด ไม่มีแตกหัก อันนี้เขาเคลือบมาแล้วมันถึงอายุแล้ว คุณได้ฝาเดิมๆจากโรงงาน แม้กระทั่งพลาสติกเนี่ยโอ้โหพลาสติกสวยมากนะครับ ไม่มีแตกหัก ก็เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยประมาณนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยราคากัน ก็สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนประมาณ สามพันหกร้อย เศษเศษ สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง ลองมาดูชอบแบบไหน เจ็ดสิบสอง เนี่ยต้องขอคนที่เครดิตดีหน่อย แปดสิบสี่ เนี่ยไม่น่าได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะ แล้วก็ประกันฉุกเฉินหนึ่งปีเต็มๆไม่ได้แล้ว เห็นไหม อะไรไม่ได้ผมก็ต้องบอกไม่ได้แล้วสำหรับรถปีนี้นะครับ บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วทำไมตัวที่แล้วปีเก้าเจ็ดได้ กฎเขาเพิ่งออกมาไม่นานนี้เองนะครับทำให้เราต้องมาแจ้งทางพวกคุณว่าเอ่อบางคันบางปีเนี่ยไม่ได้แล้ว แต่เรายังรับประกันอยู่กับเรา หมายถึงว่าบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุไม่ว่าจะปีไหนลดราคาล้านแสนหลักหมื่น คุณเข้ามาหาผมได้หมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายใครที่อยากได้รถเบนซ์อยู่แล้ว แต่คุณบอกว่าคุณไม่มีความรู้ คุณกลัวนู่นกลัวนี่ คุณฟังจากคนอื่นมาเนี่ย คุณมาหาทางผมนะครับ คุณมาหาทางผม ยิ่งใครไม่เป็นเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ หรือว่าเป็นคนกลางคนที่มีครอบครัวแล้วกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ มาคุยกันก่อน รับได้ก็ซื้อ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นนะครับ มาคุยกันก่อนว่า เอ้ยโอเคไหมกับราคาอะไรขนาดนี้ ราคาที่จะหาระยะเวลาการรอขนาดนี้โอเคไหม คุยกันก่อนที่จะซื้อรถนะฮะ แล้วก็ใครอยากได้ไม่ต้องกลัวนะครับ สิ่งที่ผมมั่นใจที่สุดของคันนี้คือเครื่องเกียร์ช่วงล่าง มั่นใจมากๆ แล้วก็รถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน สีเนี่ยอาจจะมีทำบางจุดเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็สนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K มรรัตน์ Line ไอ ดี at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ แล้วก็มาดูรถมาลองขับมาคุยรายละเอียดก่อนจะซื้อเนี่ยได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณไม่ลำบากอะไรเนี่ย คุณซื้อไปเลยนะครับ เอางี้ดีกว่า ถ้าคุณถูกจริตคุณชอบรถคันนี้ คุณไม่ต้องไปแคร์ใคร ซื้อแม่งเลยนะครับ ผมยินดีส่งที่ต่างจังหวัดให้คุณนะฮะ ก็ประมาณนี้ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มีบ้านมีบัตรอะไรต้องส่งเนี่ย ส่งให้ดี ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเพิ่มภาระอะไรเนี่ย ดูก่อนว่าไหวไหมนะครับ ตอนนี้ถ้าใครรายได้ยังไม่แน่นอนเนี่ย ผ่อน แปดเก้าพัน เลี่ยงไปก่อน แม้ว่ารถ แปดเก้าพัน เนี่ยจะมีอยู่ในเต็นท์ผม คุณก็ต้องเลี่ยงไปก่อน แม้ว่าคุณจะชอบ คุณก็ต้องเลี่ยงไปก่อน ถ้าภาระหนี้อะไรคุณยังไม่ไหวนะฮะ แม้กระทั่งคุณชอบคันนี้ แต่คุณดันต้องเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของคุณมาซื้อ ช่างหัวแม่ง อย่าเพิ่งไปซื้อ รอไปก่อน เพราะผมจะหามาให้เรื่อยๆ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ